I think it's sweet she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass. Yeah, we get along alright. 'Cause I've been dating me my whole life.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome เข้าสู่ Channel Mareenproud นะคะ เราชื่อพราวนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์รามาปี 2 นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนบล็อกแรกของปี 2 ก็คือบล็อกของวิชา Clinical Anatomy หรือว่าวิชากายวิภาคศาสตร์นั่นเอง ซึ่งจะบอกว่าวิชา Anatomy อ่ะถือเป็นแบบวิชาไฮไลท์ของปี 2 เลย หรือจะบอกว่าเป็นแบบวิชาไฮไลท์ของการเรียนแพทย์เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูว่า 1 อาทิตย์ก่อนสอบปิดบล็อก Anatomy ของนักศึกษาแพทย์รามาปี 2 จะเป็นยังไง ไปดูกัน
We get along alright. 'Cause I've been dating me my whole life.
ใครคือโมจิวานิลา
มื้อเย็นฉลองสอบเสร็จของเราก็คือข้าวเซเว่นของหวานก็คือไอติมแบบเซเว่น
คะแนนแล้วก็ใส่กระโปรง
ทำไมท็อปใส่กระโปรงคะ
ใส่กระโปรงมาส่งเรา ก็ท็อปอยากใส่กระโปรงมา
เออ
ตอนนี้เราเพิ่งสอบบล็อก 2 เสร็จ เราสอบเป็นกลุ่มสุดท้ายก็เลยเลิกตอนฟ้ามืดแล้ว ปกติเราจะเดินกลับหอพักข้างนอก แต่ว่าวันนี้ฝนตก ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ทางเชื่อมข้างในโรงพยาบาลแทน
เราสอบเสร็จบล็อกสอง
สอบบล็อกสองก็คือเราสอบทั้งหมด3บล็อกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของบล็อกที่เราจะไปอ่านหนังสือเพื่อสอบบล็อก3ก็คือเราสอบบล็อก2จันนี้ แล้วก็สอบบล็อก3จันหน้า
ใช่ เพราะว่าอาทิตย์นี้เราก็จะอ่านหนังสือทุกวัน เพราะว่าเราต้องสอบอาทิตย์หน้าวันจันทร์
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาถ่ายให้ดูว่า1อาทิตย์ก่อนสอบจะเป็นยังไง
ตัดภาพ
ถึงจะเป็นอาทิตย์ก่อนสอบแต่เราก็ยังมีเรียนตามปกติ วิชาแรกของปี 2 คือวิชา Clinical Anatomy หรือว่าวิชากายวิภาคศาสตร์ ซึ่งนี่ก็เป็นเลคเชอร์สุดท้ายของวิชานี้แล้ว เลคเชอร์แรกๆเนี่ยเราก็ยังมีแรงไปเรียน onsite อยู่ แต่ว่านี่ก็ผ่านมาเกือบ 2 เดือนแล้วตั้งแต่เปิดบล็อก Anatomy มา เราเลยเลือกที่จะเรียนออนไลน์แทน แล้วก็ไป onsite เฉพาะคาบที่เป็น lab ก็คือคาบที่มีการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่
สวัสดีครับ เรามาถึงห้องก่อนแล้ว
ก่อนเข้าห้อง gross ทุกคนก็ต้องใส่ชุดกาวกับถุงมือ ส่วนหมวกคลุมผมอะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
โอ๊ก แล้ว
ดีจ้า
ดีจ้า เย้
เย้สวัสดีครับ ทำไมกล้องแตก
<laughs> ทำตก
<laughs> ล้มเหลว
ตอนนี้หมดเวลาแลบแล้วแต่ว่าเรายังหาไม่ครบ ปิงหลิง อยากกลับบ้านไหม เออ
ติงตอง
หมอนิก
เออ
หมอโดม หมอกิฟ
อันนี้ก็ nerve แล้วไอ้เจ้านี่ก็ nerve ครับอาจารย์
เย่เสร็จแล้ว
ใช่แล้วแลบวันนี้
ปกติเวลาเราเสร็จแลบเราก็จะต้องล้างพวกแบบอะไรบ้างมีด forceps
Clamp
probe อะไรเงี้ยเออพวกอุปกรณ์ที่เราใช้แล้วก็
ที่เราใช้
ต้องทาร่างอาจารย์ใหญ่
ต้องใช้กลีเซอรีน
กลีเซอรีน
แต่ว่าทุกๆอาทิตย์จะต้องฉีดฟอร์มาลีนเพิ่ม
นอกจากนั้นก็คือแบบทำความสะอาดโต๊ะพวกแบบพวกผ้าอย่างเงี้ยแบบว่าผ้าคลุมร่างอาจารย์ใหญ่
ใช่แล้ว
ปกติตอนผ่ากอสเราต้องหาอะไรบ้าง
เริ่มอันแรกสุดเราต้องเจอ surface anatomy ก่อน จุดไหนที่เราต้องผ่าเข้าไปเริ่มจาก skin แล้วก็แบบ subcu แล้วก็ค่อยๆเปิดขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเจอแบบพวก superficial vein superficial nerve อะไรเงี้ย แล้วเราค่อยเจอแบบพวก muscle แล้วก็เจอ fascia ที่คั่นระหว่าง muscle
หลักๆที่เราเรียนก็คือเราจะเรียนแบบ muscle แล้วก็แบบพวกที่มาเป็นแบบอะไรนะ
innervate กับ supply
Innervation
innervate ก็คือ nerve supply ก็คือพวก
เออ
artery
ใช่
แล้วก็ดู drainage ก็คือ vein
ที่เราเห็นอยู่ก็คือ Anatomy Table หรือว่าโต๊ะจำลองการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่ ซึ่งเราสามารถเลื่อนลงไปจนเห็น layer ลึกๆ ได้เสมือนจริงเลย แถมยังมีการ label โครงสร้างที่เราผ่าออกมาให้ด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถเห็นอวัยวะต่างๆ ลึกลงไปถึงระดับเนื้อเยื่อ เห็นภาพ CT scan แล้วก็ MRI ของร่างกายมนุษย์ได้ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องนี้เครื่องเดียว ราคาหลักล้านเลยนะทุกคน
วันนี้เรา healthy มาก เรามีขนมคือองุ่น healthy มาก
Healthy มาก
Post test วันนี้
ถ้าอย่าลืมเอา Barbie เวอร์ชันซอมบี้ลงคลิปนะ บาร์บี้ยมยมบาร์บี้ผ่าก่อน
พี่มาก่อน
I saw you inside, it was a cold winter night. You sure like
ทุกคนดู สิ่งที่เกิดขึ้นกับการอยู่ห้องนี้ เป็นกำลังใจให้ในการเรียน
Holding back tears.
Fears, you're just my type.
สองสาม
พรุ่งนี้เรามีผ่ากอสครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะต้องดูวิดีโอแลบก่อนไปผ่ากอสแล้วก็มี TBL ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะอ่านทันไหม หลังจากทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเตรียมตัวสอบบล็อก 3 กัน จริงๆ แล้วบล็อกเนี่ยก็คือการแบ่งเนื้อหาของวิชาหนึ่งออกเป็นส่วนๆ เพื่อให้ในการสอบแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจำเนื้อหาเยอะเกินไป อย่างตอนนี้เราอยู่ที่บล็อก 3 แล้ว บล็อก 3 ก็จะเรียนเกี่ยวกับช่องท้อง บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ ขา แล้วก็เท้าเหมือนที่เราอ่านอยู่ตอนนี้เลย
But I still don't have time. Was just starting to see, but now I'm going blind. But it's all the same.
ก่อนคาบสุดท้าย
กลับมาเยี่ยมห้องคอร์สด้วยนะครับ
เย้
กลับมาสอนน้องๆต่อ
กลับมาสอนน้องๆ
ได้เลย
ได้ไหมหมอโอ๊ค
ได้แหละ ถ้ากูจำได้นะ
การทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
หมอพาวแรงเยอะมากครับผม
ปกติแรงน้อยแต่ว่าตอนผ่ากอนดึงปุ๊บหลุดหมดเลย
ก็สนุกมากครับ
ครับ
เข้าไปเร็วเข้าเข้าเข้า
ไปไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
YouTube ด้วย
ขอให้ทุกคนผ่านฉลุยได้เกรด A กันทั้งหมดเลย
เย้
สาธุสาธุสาธุครับ
พี่หน่อยคะ หนูจะถ่ายลง YouTube ฝากช่อง TikTok ไหมคะ
หน่อยโอเวอร์แม็กครับหน่อยโอเวอร์แม็ก
พูดมากอายเขา
Saw you inside, it was a cold winter night. You sure like different intoxicants to make you feel alright. Now I'm sitting here, holding back tears and fears. You're just my type.
บาย
The night goes on, I keep biting my tongue, saying I still have a minute to make this moment go wrong. I'll drink another drink.
ตอนบ่ายเรามีคาบ TBL หรือว่า Team Based Learning เริ่มคาบด้วยการจับเวลาทำ Pre-test แบบ Individual ซึ่งเราต้องอ่าน text ที่อาจารย์ให้มาก่อนเข้าคาบด้วย หลังจากนั้นก็มาทำ Pre-test แบบทีมกันบ้าง เพื่อนๆในทีมของเราก็มาจากโต๊ะ gross กลุ่มเราแล้วก็โต๊ะ gross กลุ่มข้างๆเลย สุดท้ายเราก็ต้องมาทำ post test ซึ่งเป็นการวิเคราะห์เคสต่างๆ ที่อาจารย์ให้มานั่นเอง
ทางนี้ครับ
ครับ ผมก้าวอยู่ข้างหน้าเนาะ
แล้วก็ left renal vein
ทดสอบสัญญาณไก่ทอด
ตอนนี้เกือบ6 โมงเย็นเราเพิ่ง
ก็เสร็จ
เลิกกอสจริงๆ เราแบบเรียนกอสเสร็จแล้วผ่าไม่เสร็จก็เลยไป TBL แล้วก็กลับมากอสต่อ อ้าวประตูปิด
ไม่เราลงข้างล่าง
อ๋อเราลงข้างล่างโอเค
เออทำไมเราไม่ลงลิฟต์
เราอยากอยู่ด้วยกันนานๆ
เยดโด
All the flowers in my garden never looked as bright as this. Like a happy child I watch them grow. Out of only see
โคตรสวยเลยอ่ะ จริง
butterflies down my stomach when I think of you and me.
วันสุดท้ายของ lab gross
It is funny how a lot can change when you learn how to breathe. Look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only thing I need.
วันนี้เรามา mock lab กัน mock lab ก็คือเขาจะเปิดร่างอาจารย์ใหญ่ไว้ทั้งห้องเลย แล้วก็แต่ละร่างก็จะผูกโครงสร้าง แล้วก็ให้เรา identify เหมือนวันที่เราสอบ lab จริงๆเลย อันนี้คือตู้ใส่พวกแบบโมเดลอะไรอย่างนี้ เราสามารถเอาโมเดลกลับไปดูที่ห้องได้เผื่อวันสอบอย่างเงี้ยเขาก็จะแปะให้ identify โครงสร้างในโมเดลได้เหมือนกัน ระหว่างที่บล็อกอยู่ก็คือคะแนนบล็อก2ออก ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ
เกือบ2 ทุ่มแล้วครับอ๋อไม่เกือบ3 ทุ่มแล้ว
เราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่
บ่ายสอง
บ่าย 2ถึง3 ทุ่มก็คือ
ก็คือ
7 ชั่วโมงเหรอ
7 ชั่วโมงแล้ว
7 ชั่วโมงใน 7 ชั่วโมงในการ mock lab gross เหรอ
ใช่
อันนี้คือกระดาษ mock lab ของเราก็คือเละเทะมากเละเทะทั้งแบบสภาพกระดาษแล้วก็คำตอบ เดี๋ยวเราจะกลับไปกินข้าวอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือต่อ
อ่านหนังสือ
โหไม่เคยแบบว่าออกมาจากตึกเรียนมืดขนาดนี้
จริงไปไหนต่อ
เราจะกลับหอไปกินข้าวแล้วไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา อีก10 นาที3 ทุ่มละ
โอเค ไปเจอกันที่หอ
กินข้าวเย็น <laughs> 3 ทุ่ม
การสอบซ้ำ Anatomy 1 ครั้งจะแบ่งข้อสอบออกเป็น 2 part คือ MCQ แล้วก็ Lab Gring Lab Gring ก็เหมือนที่เราไป mock วันนี้เลย ส่วน MCQ จะเป็น Multiple Choice ซึ่ง part นี้ก็จะออกเนื้อหาจากเลคเชอร์เหมือนที่เราอ่านอยู่ตอนนี้เลย นับถอยหลัง 24 ชั่วโมงก่อนสอบบล็อก 3 จริง ๆ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้วทุกคน เพราะว่าจะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะไป mock lab อีกรอบหนึ่งในแบบที่มีความรู้มากขึ้นจากวันศุกร์นิดหน่อย แล้วก็น่าจะอ่านหนังสือต่อยาวๆเลย ไม่รู้จะอ่านทันไหม แต่ก็สู้ๆทุกคน ใช่ เขากำลังตั้งกล้อง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าห้องสอบแล้ว มาเจอกันตอนเที่ยงนะคะ บ๊ายบาย
MCQ เป็นไงบ้างคะ
ขอยากกว่านี้ได้ป่ะครับ ถ้ามีไม่ต้องเอามานะครับ ตกแล้ว
ตอนบ่ายเราสอบอะไรคะ
สอบแลบอีกรอบที่ 3 ค่ะ
แล้วสอบรอบ3เสร็จเราก็จะจบปิดบล็อก anatomy
เราปิดบล็อกแล้วเปิดบล็อกใหม่วันไหนคะ
พรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ห้องเปิดแล้วเข้าไปตัดแอร์เย็นข้างในได้ค่ะ
เราจะต้องเก็บโทรศัพท์แล้วเพราะว่าเราต้องเข้าไปในห้องเก็บตัว เก็บตัวก็พอ โอเค เจอกันหลังสอบเสร็จครับ เย้บ๊ายบาย สอบเสร็จแล้วหมดแรง
แต่สภาพก็คือ
ไม่รอด ตายแน่
ไม่รอด ตายแน่
เป็นแบบที่ยากที่สุดละ
เปิดวาร์ปมาตรงนี้นะคะ คือตอนใกล้สอบอะทุกคนเราก็อ่านหนังสืออย่างเดียวเลยใช่ไหม แล้วตอนแบบเข้าห้องสอบก็ไม่สามารถถ่ายทุกคนดูได้เนาะ เราก็เลยอยากจะมาแบบอัดคลิปเพิ่มเติมตรงนี้นิดหน่อย อยากพูดถึงแบบวิชา Anatomy ทุกคนฟังเนาะ ก็คือก่อนอื่นนะจะบอกว่าพอขึ้นปี 2 มาปุ๊บความรู้สึกมันแตกต่างกับปี 1 แบบสิ้นเชิงเลยทุกคน คือแบบปีหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็เรียนชิวๆใช่ไหมมีแบบฟิสิกส์เคมีชีวะ มีวิชาแบบเริ่มการแพทย์นิดหน่อยตอนเทอม2แล้วก็มีสอบแค่แบบ midterm กับ final เนาะ แต่พอขึ้นเทอม2มาปุ๊บ เราเปิดด้วย anatomy ซึ่งแบบหนักมากทุกคน เราสอบแบบ 2 อาทิตย์ เว้น 2 อาทิตย์ แล้วพอมีเรื่องโควิดขึ้นมา มันก็กลายเป็นแบบอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างเงี้ย ซึ่งการเรียน anatomy อ่ะก็จะเป็นการเรียนแบบตอนเช้าเราเรียนเลคเชอร์ ตอนบ่ายเราผ่า gross ตอนเย็นเราก็กลับมาอ่านเลคเชอร์ที่เราเรียนไปเมื่อเช้าเนาะ แล้วก็ดูวิดีโอผ่า gross ที่เราต้องผ่าในวันถัดไป แล้วก็มีการทำ post test ของแต่ละวันด้วย ชีวิตมันก็จะแบบวน loop วน loop ไปอย่างนี้เรื่อยๆเนาะ ซึ่งถามว่ามันหนักไหม คือเรารู้สึกว่าแบบมันหนักมากทุกคน แต่พอเราอยู่ไปแบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์มันก็ค่อยๆดีขึ้น เราก็กลายเป็นว่าแบบวิชา anatomy อ่ะเป็นวิชาที่เราชอบมากที่สุดเลยทุกคน คือตอนนี้เราเรียนจบ anatomy แล้ว แล้วก็แบบไม่ได้ไปเรียนบล็อกวิชาอื่นๆเนาะ แต่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยคิดถึง anatomy อ่ะ เพราะมันเป็นวิชาที่เราได้ไป lab gross ได้ไปผ่าร่างอาจารย์ใหญ่จริง ๆ ได้เห็นแบบร่างกายมนุษย์อ่ะ ก็เลยอยากจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในการขอขอบคุณอาจารย์ใหญ่ทุกท่านที่เสียสละร่างกายของท่านให้นักศึกษาแพทย์ทุกคน ได้มีโอกาสศึกษาจากร่างกายมนุษย์จริง ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากตำราเรียน หรือถึงเราดูวิดีโอไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่เท่ากับการที่เราได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ในการที่เราจะใช้ความรู้ตรงเนี้ยในการไปต่อยอดแล้วก็เป็นแพทย์ในอนาคตค่ะ ก็เลยอยากจะมาขอบคุณอาจารย์ใหญ่ทุกท่าน แล้วก็ญาติของอาจารย์ใหญ่ทุกท่านตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเค ทุกคนเราจะมาปิดคลิปแล้วมาเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดอะไรนะ กดกระดิ่งกดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่ง
มาเจอกันคลิปต่อไปทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังยึดช่อง Mareenproud นะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราก็จะไปตีแบด